สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Mohamed Salah ผมของลิเวอร์พูลนะฮะ ตำแหน่ง RWF วิลตัน 97 นะผมซาร่านะฮะ ถนัดเท้าซ้ายคนนี้นะมาทำเกมรุก 98 ค่อนข้างดีเลยนะ มี ball control 96 มีเลี้ยงบอล 94 เล่นบอลกับตัว 96 ส่งสั้น 86 เปิดบอล 84 จบสกอร์ 91 ก็เยอะอยู่นะ ในตำแหน่งนี้นะลูกตั้งเตะเนี่ย 82 ความโค้ง 89 ปั่นโค้งได้นะ speed 98 เลยนะผม speed ต้น 93 พลังการยิง 84 ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะผม พลังการยิงนะฮะ แล้วก็มี balance 97 stamina 90 นะ Mohamed Salah นะผม skill ก็จะมีสับขาหลอกครับผม double touch ฮะ cut behind turn มี skill ปั่นโค้ง มีชิปบอล มียิงไกลนะผม มียิงลูกพุ่งนะ ยิงลูกพุ่ง มี skill ไซด์ก้อย ยิงจุดโทษ แล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะผม สไตล์ก็จะเป็นแบบปีกพิเศษนะ ก็คือเป็นปีกตัวเชื่อมเกมนะผมทำหน้าที่หลายอย่างนะ นอกจากยิงประตูก็คือวิ่งเข้าออกริมเส้นเยอะนะผม อยู่ตรงกลางบ้างนะผม คอยทดแทนตรงกลาง เป็นตัวเชื่อมเกมทำหน้าที่แทน AMF บ้างนะผม คนนี้ก็หลายอย่างนะผมนะทั้งจ่ายบอลเปิดบอลแล้วก็ยิงประตูนะผมถ้าเป็นสไตล์นี้นะ ถ้าเป็นสไตล์นี้มา จับลงเล่น Open Challenge ฮะ Open Challenge โอเค มาลุยครับผมไปฮะ โอเคผมมา เกมแรกสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะผม
Well, a very good evening to you. What is pretty close to an ideal evening for football.
นะสไตล์ นี้อ ยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะผม skill ยิงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
There is barely a cloud evident.
Mohamed Salah ไปครับผม
The world and his wife have gone to the football has no excuses for not being at its very best.
ลุยฮะ มาที่ซาร่าผมฝากเอ็มปาเป้มา ปาเป้ฝากซาร่า
The teams I know are pumped for this.
ซาร่ามาปาเป้ปาเป้
They are fantastic scenes in the stands.
ซาร่าครั้งซา ร่า ยกไซก้อยมาเมสซี่ไม่ถึง
There is a great sense of drama here, a great sense of absolutely focused game on the defensive side of his game.
นะ มาที่วิรา ผม วิรา ไป ซาร่า รออยู่แล้ว
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
ลูกนี้ แทงไปเลยโดนหลุดไปแล้วบอก โอ้โหหลุดมาอย่างนี้มุมนี้ ด้วยนะผม
I think
มุมนี้
any good team really,
โห ปัดมาฝั่งนี้ปะเป้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมนึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วฮะ
strikers. It's one! It's scored!
แน่เอาเรื่อง นะปล่อยซา
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ร่าวิ่งเนี่ย ความเร็วจัดอยู่ นะทุกคน นะโมฮัมเหม็ดซาร่าครับผม assist ไป 1 เมตรฮะ
And deadlock broken.
มาที่ปะเป้
It's 1-0.
ไปฝากซาร่าซา ร่า
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
วนพลิก ไปโอ้โห พลิ้วได้เรื่องครับผม มา
That's what he's paid to do.
คนเดียวคนเดียวคนเดียว ล็อกวนเข้าในมา เข้าในเข้าในลูกนี้ปั่นจะกดปั่นซะหน่อยฮะ แม่
Mohamed Salah.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะแอสซิสต์ไป1เม็ดนะผมสำหรับ Mohamed Salah นะค่อนข้างพริ้วเลยนะผมซาร่านะมาต่อเกมครึ่งหลังครับผมไปฮะ โอเคต่อเกมครึ่งหลังครับผมซาร่าฮะได้อยู่นะความพริ้วความเร็วถือว่าใช้ได้เลยนะผม มาที่ซาร่า
Salah.
กระชากมาออกริมเส้นก่อนแล้วก็ยกไปฝั่งนู้นปาเป้ถึงไหมฮะ ไม่ถึงแม่ยังไซก้อยได้ สวยๆอยู่นะซาร่านะ
Mohamed Salah, well, he was given the time and room initially to hold on to the others into the match.
มี skill ไซก้อย ด้วยนะ มา ที่โมฮัมเหม็ดซาร่าฝากเอ็มบัปเป้ครับผม ปาเป้รอซาร่าวิ่งแล้วก็
Salah.
ยกมาอย่างนี้เอาบอลลงสวยแล้วก็เปิดโค้งๆมงล้นมาฝั่งนี้ แม่ มาที่เอ็มบัปเป้ปาเป้ไทยมาซาร่าหลุดแล้วผมลูกนี้ทันไหม ไม่ทันนะผมนะโอ้แต่ขึ้นเกมตรงกลางก็ดีเหมือนกันนะมาที่เอ็มบัปเป้ครับผมปาเป้ไทยมาที่ซาร่า ยังไม่ได้ฮะ แต่บอลยังยาวอยู่ วิเอราลูกนี้แทงไปเลยหลุดแล้วผมมาโอ้โหมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เปิดโค้งๆปะเป้โอ้โหลูกนี้ฮะ เล่นท่ายากซะแล้วผมโอ้ซาร่าเปิดแม่นเหมือนกันนะนะ
A two-goal cushion,
เปิดบอลแค่ 8-4 นะแต่ก็แม่น
and it's looking safe.
อยู่นะ นะ โอเคผมจบ เกมแรกฮะ
And that is it. The referee has seen enough.
ค่อนข้างโอ เคนะผมได้บอลเยอะแอสซิสต์ได้ความ
Never the shortcomings on either side.
พริ้วนี่ดีเลย
It was a great game to watch, just one between them.
นะผมซา ร่าฮะ แอสซิสต์ไป 2 แมตช์เกมนี้นะผม ค่อนข้างโอเคนะ
Final thoughts, Jim? Well, they approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remained true to that, and you can give the manager a
โมฮัมเหม็ด ซาร่าได้ไป 7นะผม แอสซิสต์ไป 2นะโอ เคเลยนะผม ความ พริ้ว speed ส่งสั้นก็ได้ นะเปิดบอลก็ไม่ได้ แย่นะผมแล้วก็หาช่องค่อนข้างดีเลยนะโอเค
pat on the back. Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
มา เราไป ต่อเกมที่ 2ครับ ผมไปฮะ โอเคผมมาต่อ เกมที่ 2นะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ครับผมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะ เกมแรกทำได้ดีมากเลยนะความพริ้วได้บอลเยอะหาช่องดีมี
Conditions absolutely beautiful.
ความเร็ว
Perfect for the beautiful game.
แล้วก็เปิดบอลไม่ได้ แย่เลยนะฮะ
Temperatures are kind as well.
โมฮัมเหม็ดซาร่านะ ผม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
มา ที่ซาร่าผมปาดมา ที่ปาเป้ลูกนี้ทั น
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
นะแต่ก็กลับมา คืนแล้วก็กระชากมาสวย
It surely must be.
แล้วก็มาขอเปิดโค้งยังไม่ติดเดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ติดเลยล่ะ
So what a step. A huge, huge impact
มาที่เอ็มปา เป้ครับผม ฝากซาร่า ฮะซาร่ามา
on this team. Hard to disagree with that.
ซาร่ามา มีปาเป้วิ่ง แล้วฝากก่อน
It's the sort of situation he thrives in.
แล้วก็แทงมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่า ยังไม่ถึงนะผม
Not great precision.
มาที่เอ็มปาเป้ฮะปาเป้ฝากซาร่ามาเอ็มปาเป้เหมือนเดิมแล้วก็แทงมาลูกนี้หลุดไปแล้วครับผมมา
Mbappe. Now it's Mohamed Salah.
ซาร่าล็อกนิด หน่อย
He's on his way.
ปั่นโค้งโค้งติดเซฟฮะ แม่น่าเสียดายไปมา ซาร่าอีก
Laps and slipped into tunnel vision.
ครั้ง เอาลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจ ฮะ
Little doubt, that is a foul.
จะกดยิงนะจะกดเสียบนะผมโอ้โหเสียเลยลูก นี้
Oh, that's a booking.
แม่
Always looked it.
นึกว่าปาเป้ส่งมาถึงจะกดยิงอยู่แล้วครับผมโอ้โหแต่ปั่นก็โอเคนะแต่ติดเซฟครับผมมา ที่วิราผม ต่อมาที่ซาร่าฮะ
And it's Salah.
ซาร่ากระชากหนีมาเลยปลายคนเดียว ลูกนี้ไม่ไหวบนโอ้ยมีเมสเซนเจอร์เข้าโอ้โห
Mohamed Salah.
อีกแล้วผมมา
Vieira goes up and over.
กูเสีย โอกาส เนี่ยโอกาสทองเอาดักได้สวย แล้วก็ปัดมา
He gets past his man.
ไปไทยมาล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โห
The assistant referee has his flag raised for
เสียดายนะ แม่รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยลูกนี้นะผม มาที่ปาเป้ครับผมปัดมาที่ซาร่าลูกนี้ทันนะไปคนเดียวครับผมคนเดียว
Mbappe. Mohamed Salah going through,
มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ปั่นโค้งโค้งโอ้โหมาว่ะยิงไป1
striding for a shot.
เมตรว่ะโอ้โหปั่นได้ปั่น
Grabbing that opening goal so close to half-time team affords them that extra little psychological edge.
ได้นะโอ เค สวยงามนะมา
It.
ที่โรนโดครับผมปัดมาเป้มาที่โด
Deadlock broken.
ดูยกไปเลยซาร่ารออยู่เลยลูกนี้ทันปะ
It's 1-0.
วะ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ทันปะ วะ มาล ดินี่
That's what he's paid to do.
ไม่ทันฮะ โอ้โหแต่ฟอร์มดีเหมือนกันนะความพริ้วยิงได้นะ ซาร่า โอเคผมจบเกม ครึ่งแรกฮะเอาเรื่องอยู่
Whistle goes for half-time.
นะ
There you have it.
ผม
Close fought half of football.
เอาเรื่องเลยนะผมโหดเลยคนนี้นะ
Those moments
Mohamed Salah มา
ultimately produced just one goal.
ต่อ เกมครึ่งหลังของเกมที่2นะถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีค่อน ข้างพริ้วนะผมเขาได้เปรียบก็คือความพริ้ว
You obviously have to give credit to the for the half-time lead, but I think the midfield really can't be touched on the back.
นะ ความพริ้วได้ เปรียบแล้วก็ความเร็วนะ ฮะเรื่องยิงเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกนะผมแต่โอกาสมาว่ะปั่นโค้งไปหนึ่งที
They worked tirelessly. Leading 1-0 at the break.
นะมา รอ นานไปหน่อย
Caution and get more players behind the ball instead of running behind it.
ฝากเป้ ไทยมา ซาลาลูกนี้ยิงเท้าซ้ายโอ้โหหลุดออกไปไกลเลยฮะ
Big relief.
ไกลเลยนะผมลูกนี้
The contact.
รีบไปหน่อย หรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่หลุดไปไกลฮะ
Oh, it was to die for, and it set him up beautifully.
แต่ก็ถือว่าหาช่องดีนะ โอเคผมจบเกมที่ 2 นะผมซาร่า
So that's it.
นะ
It is all over.
ค่อนข้างเด่นนะ
Terrific contest.
เรื่องความพลิ้วความเร็วเนี่ย
Really no tips either way.
เด่นเลยนะผม
The margins were tiny.
จบสกอร์ได้นะซาร่าก็ไม่แย่นะ
Just a goal in it. And that was enough.
ไม่แย่ก็เป็นตัว หลักได้เลยนะ
What do you take away from it all, Jim?
ผมแต่จะให้เทียบกับเมส ซี่นี่โอ้โห
And there's a lot more to read into this game than just the scoreline.
มาเทียบกันไม่ ได้นะผมถ้ากับเมสซี่เนี่ยเมสซี่มันครบเครื่องกว่านะแต่ซาร่าก็ไม่แย่เลยนะ ผม speed ดีเลย
Mr. Jim,
ฮะ
does wish you a very good evening.
speed ครองบอลนะผมเลี้ยงบอลจบสกอร์ได้นะแต่พลังการยิงอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีเปิดบอลได้พอได้เปิดบอลแต่สองสั้นก็โอเคอยู่นะ Mohamed Salah ก็ไม่ได้แย่นะผมมาขอดูไฮไลท์อีกสักทีแล้วกันนะผมลูกยิงของซาร่านะโอเค ไม่ใช่ลูกนี้แน่นอนนะ นี่ครับผมซาร่ามา หลุดเดี่ยวไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ความเร็วก็ได้นะความคล่องนี่สวยลูกนี้ฮะความโค้งนี่ก็มุมนี่เข้าแน่ๆนะฮะมุมนี้เนี่ยเข้าแน่ๆแต่ไปติดเฉลียบกองหลังก่อนก็ได้เป็น1 เมตรนะผมซาร่านะฮะ มา เรียกว่ามุมนี้ ซาร่าอยู่ไหนไม่รู้ฮะแต่บอลเข้าครับผม โอเคครับผมก็ถือว่าได้เลยนะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ซาร่านะฮะความพริ้วจัดเลยแล้วความเร็วจัดเหมือนกันนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.